กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่ามาสไรเดอร์วิซาร์ดตอนที่ สามสิบ ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อว่าวันที่เวทมนต์สาบสูญตัดภาพที่เกรมลินที่เดินเข้าไป แล้วก็เจอกับคุณไนโต้ซึ่งไนโต้นั้นถูกจองจำอยู่ แล้วเกรมลินก็ปล่อยคุณไนโต้ออกมา ตัดภาพมาที่จุนเปที่แสดงมายากล แล้วจุนเปก็ลอยไป ซึ่งพระเอกนั้นเป็นคนทำในขณะเดียวกันโคโยมิกนั้นก็ล้มลงไป เนื่องจากพลังเวทไม่พอ และพระเอกนั้นก็เติมพลังเวทให้ ตัดภาพมาที่เมดูซ่ากับไวส์แมนซึ่งไนโต้นั้นมันจะทำลายมนุษย์แบบไม่เลือกหน้า จนสูญเสียเกตไป ตัดภาพมาที่คนที่เล่นดนตรี แล้วคุณไนโต้ก็มา แล้วก็ฆ่า ตัดภาพมาที่ทั้งสามคนที่มากินโดนัทเพราะว่าลินโกะตามคดีหลับไหลที่เป็นข่าว ซึ่งผู้คนที่อยู่ในข่าวจะล้มลงและหมดสติในที่ต่างๆ แล้วก็มีโทรศัพท์ลินโกะก็รีบไป ตัดภาพมาที่สองพี่น้อง และพี่นั้นก็โชว์มายากลให้ดู แต่เล่นห่วยมากๆพระเอกก็มาแล้วก็มาโชว์แทน
Okay.
แล้วให้น้องสาวบินไปด้วย ตัดภาพมาที่ผู้หญิงที่ช่วยคุณยายข้ามถนน แล้วคุณไนโต้ก็มา แล้วก็กลายเป็นแฟนทอมชื่อเรกิออน ตัดภาพมาที่นิโตที่หิว แล้วได้ยินเสียงกรีดร้อง เลยวิ่งไปดู ตัดภาพมาที่นิโตที่คุยกับเรกิออน ซึ่งเรกิออนนั้นไม่สนใจเกตเลยแม้แต่น้อย มันสนใจแค่จิตใจอันงดงาม แล้วนิโตก็แปลงร่าง ทั้งสองคนก็สู้กัน นิโตก็เปลี่ยนเป็นร่างคาเมเลโอ แล้วก็จัดการแต่ว่าทำอะไรมันไม่ได้
เฮ้ยเล่นมันก้ำกึ่งจริงแฮะ ช่วยไม่ได้เฮ้ย
และนิโตก็เปลี่ยนเป็นร่างไฮเปอร์ พวกกุนก็ออกมา บีทเลยจัดการพร้อมกับกินพลังเวท ตัดภาพที่พระเอกที่ใช้เวทมันเปลี่ยนชุด แล้วก็มีโทรศัพท์จากลินโกะโทรหาพระเอก ก่อนที่พระเอกจะไป ก็ได้มอบดอกไม้ให้ และพระเอกกับจุนเปก็ไป ตัดภาพมาที่ที่สืบคดี ทั้งสี่คนได้คุยกัน ซึ่งนิโตก็บอกเรื่องทั้งหมดของแฟนทอมไป ตัดภาพมาที่โคโยมิที่ช่วงนี้นั้นพลังเวทหมดเร็ว ตัดภาพมาที่เรกิออนที่ทำลายผู้คน แล้วเมดูซ่าก็มา แล้วเกรมลินก็มา ซึ่งเกรมลินนั้นมีเรื่องที่อยากจะรู้เลยทำแบบนี้ ตัดภาพมาที่พี่ชายที่มาซื้อดอกไม้ พระเอกกับจุนเปก็มาคุยด้วย ซึ่งพี่ชายนั้นจะให้น้องสาวดีใจเลยหัดเล่นมายากล แล้วน้องสาวจะดีใจเมื่อได้รับดอกไม้ แล้วคุณไนโต้ก็มา แล้วก็กลายร่างเป็นเรกิออน พระเอกนั้นก็เอาปืนออกมายิง ตัดภาพที่เกรมลินที่ถูกจับ ซึ่งคนที่จับคือไวส์แมน แล้วที่เกรมลินทำไปเพราะอยากถามเรื่องสปาร์คผู้ใช้เวทมนต์แล้วก็ศิลานักปราชญ์ตัดภาพที่พระเอกที่แปลงร่างเป็นธาตุดินแล้วก็สู้กัน พระเอกก็เปลี่ยนเป็นธาตุลม แล้วบีทก็มา แล้วพระเอกก็เปลี่ยนเป็นธาตุไฟ ทั้งสองคนก็รุมเรกิออน แล้วบีทนั้นกำลังจะถูกจัดการ แต่พระเอกนั้นมากันไว้ได้ แล้วเรกิออนก็เข้าไปในโลก Underworld ของพระเอก ตัดภาพมาที่เรกิออนที่ทำลาย Underworld ของพระเอก และพระเอกนั้นก็กลับร่าง ซึ่งคนที่หมดสติไปก็เป็นแบบเดียวกับพระเอก บีทนั้นเลยเข้าไปในโลก Underworld ของพระเอก ตัดภาพมาที่บีทที่สู้กับเรกิออน แล้วก็ได้เรียกคิเบร่าออกมา บีทก็ขึ้นไปขี่คิเบร่า แล้วก็สู้กับเรกิออน ในขณะเดียวกันดราก้อนมาช่วย ทั้งสามก็รุม แต่ว่าคิเบร่านั้นถูกฟัน เรกิออนนั้นจะจัดการ แต่ดราก้อนก็ฆ่ามันไป แล้วก็ระเบิดตายไปพร้อมๆกัน ตัดภาพที่พระเอกที่จะตายได้ ต่อไปครับตอนนี้เขาชอบคนเลยใช่ไหมนะตอนนี้ก็ว่าไปครับ see you again.